One, two, three, come on!
Come on, come on.
อันนี้จะเป็นวิธีการทดสอบตัวมาตรวัดของตู้น้ำมันนะฮะว่า ตัวมาตรวัดตัวนี้เนี่ยเครื่องนี้เนี่ย จ่ายน้ำมันออกได้ตรงตามมาตรฐานหรือไม่ ตอนนี้ช่างกำลังทดสอบอยู่นะฮะหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คแล้ว ตั้งอุปกรณ์แล้วเราก็ตรวจเช็ค ตัวนี้เป็นมาตรวัดน้ำมันนะฮะมาตรวัดน้ำมันของตู้น้ำมันยี่ห้อหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นของคิวโก้ ตอนนี้เรายังวอร์มเครื่องอยู่นะฮะเดินเครื่องเพื่อให้ เครื่องเนี่ย รันไปในระดับที่มีความ นิ่งและก็สมบูรณ์ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการ ตรวจวัดอีกที ว่าตัวมาตรจ่ายน้ำมันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไหม
รั่ว มันออกมาจากวาล์วลงนะ
ตอนนี้หน้าจอ
น้ำมันไม่ออกมา
วิ่งออกไป เกือบร้อยลิตรแล้วนะ เราจะบีบวอร์มเครื่องไปเรื่อยๆ ตอนนี้ช่างก็ทำการตรวจเช็คความเรียบร้อย มีจุด รั่ว รอยต่อตรงไหนที่มันมีความเสี่ยง ในการที่จะ เกิดการรั่วซึมได้ เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องสักพักหนึ่งก็จะมาทำการทดสอบนะฮะทดสอบก็คือโดยการบีบน้ำมันออกใส่ถัง ตรวจสอบน้ำมัน ตัว ตู้น้ำมันตัวนี้เรา เราจะบีบวัดอยู่ที่ประมาณห้าลิตรเป็นหลักนะฮะ เกณฑ์อื่นๆที่ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวง พาณิชย์กองช่างตรวจวัดเนี่ยทำการตรวจสอบก็จะมีระดับห้าลิตรสิบลิตรยี่สิบลิตรนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยทั่วๆไปเราใช้ตรวจสอบห้าลิตรเป็นหลักก่อนนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราดูอีกทีนะครับ